มาค่ะมื้อนี้อันพามาย่างนำก้นหงส์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กลางสายฝนลิ่นๆเนาะค่ะ อ๋อมันคือเหมือนเหมือนสวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับอันเนาะ <laughs> เมืองที่ละค่ะมื้อนี้อันยืนอยู่กลางสายฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ยังว่ามื้อนี้ว่าสิออกไปอันนั้นซื้ออันนั้นกันเนาะซื้อกับข้าวเว้นกับพ่อใหญ่เนาะค่ะหมายถึงว่าซื้อแนวกินเว้นเนาะค่ะเนาะขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะ อุ้ยพี่น้องเมืองดอกไม้ ดอกไม้อหย่างนี้งามแท้ดอกสีม่วงๆไหม <laughs> เมืองตีละงามดีแต่ละเนาะค่ะเนาะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ ผู้ที่เขามาติดตามช่องแอนนี่สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะ หนาวเนาะค่ะวันนี้หนาวน้อยๆฝนตกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ พอดีระหว่างทางไปเนาะค่ะก็พากันจอดรถ เห็นอันนั้นเห็นท่าเรือเนาะค่ะท่าเรือหน่อยเนาะค่ะ พ่อใหญ่นี่คุณว่าเพิ่นสิมา พ่อใหญ่นี่คุณว่าเพิ่นสิมาน่ะเนาะค่ะมาเมืองเนาะค่ะว่า เขาไปทางใดทางใดใดแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า คันเวลาช่วงแดดออกพ่อใหญ่นี่เราสิได้มานี่ค่ะ มาทัวร์เนาะค่ะเนาะมาขึ้นเรือไปเที่ยวเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะนี่เรือเนาะนี่ แต่ว่าเรือจอดอยู่ฝั่งพุ่นอยู่เนาะค่ะช่วงนี้มันบ่แล่นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิดเขาก็เลยปิดเมืองพี่น้องหงหลายหลายเนาะค่ะฝั่งพุ่น เมืองอันสิพาย่างไปเบิ่งทางนี้เนาะค่ะ นี่ ย่างข้างๆพุ่นโตบ่ง่ายเบิ่งโตพุ่นเนาะนี่ <laughs> มื้อนี้ก็ อู้ยดอกไม้หอมแม นี่อันว่าดอกอันนี้แหละมันหอมนี่ นี่ดอกอีหยังเนาะนี่เขาเอิ้นนี่สีม่วงๆหอมหอมเนาะค่ะ ที่อันให้เมืองเมืองนึงหันนั่นแหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ งามดีตะละหอมนำ มื้อนี้ก็ เนาะฝนลิ้นน้อยๆเนาะค่ะ ช่วงนี้มันเข้า มันหนาฝนเนาะค่ะสวิตเซอร์แลนด์เนาะก็สิประมาณประมาณนี้เนาะค่ะเนาะฝนก็สิลิ่นๆย่องเยาะย่องเยาะอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ฮู้สิไอ้ <laughs> บ่ฮู้สิไปไสบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นำเนาะค่ะเมืองอันสิพาย่างไปเมืองหงส์ไกลๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพาย่างไปเมืองหงส์ใกล้ๆนี่ฝนมันรินน้อยเนาะค่ะมันบ่ได้รินหลายปานใดเฮาก็ออกมาย่างเล่นได้เนาะค่ะ แต่ว่าพอดีอันสิไปอันนั้นกันแหละ สิไปอันนั้นเนาะค่ะ ไปซื้อกับข้าวเว้น พ่อใหญ่นิกเราจอดรถก็เลย ก็เลยจอดก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ เมืองที่ล่ะค่ะอากาศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ย <laughs> บ้านเฮาเป็นตาอยู่ที่สุดละเด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงดุเนาะค่ะอยู่ยุโรป นี่ค่ะพี่น้องเมืองที่ละหงส์นั่นน่ะอันย่างน้ำกลนหงส์เนาะค่ะ <laughs> ย่างน้ำกลนหงส์ย่างน้ำกลนหงส์ <laughs> มันก็ใหญ่มันก็ลอยไปน้ำน้ำเรื่อยๆเนาะค่ะพูนพี่น้องฟังพุ่นหลายหลายขาวๆพุ่นเนาะ เบิ่งอันสิซูมให้เบิ่งเห็นบ่ฟังเยอรมันเนาะค่ะ พูนเบิ่งติล่ะ เอ้ยน่ะหลายโตจ้ะว่าเนาะค่ะเนาะ อืมอืม เฮ้ยหงส์เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ อันอยากเห็นลูกหงส์เนาะค่ะลูกหงส์แม้บ่เคยเห็นลูกหงส์พ่อเทื่อเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นเรือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ซูมกลับกันนะคะ นกน้อยเล่นน้ำ ดอกขาวๆที่แนมเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิเป็นนั่นน่ะเนาะค่ะ ดอกต้นแอปเปิลกับดอกต้นแพรเนาะค่ะเนาะลูกแพรกับลูกแอปเปิลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เสียแต่ฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง เสียแต่ฝนตกอย่างเดียว บรรยากาศดีดีค่ะ <laughs> มื้อนี้อันพามาย่างเล่นกลางสายฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาย่างเล่นกลางสายฝนเนาะค่ะ มันหนาวเนาะค่ะอยู่นี่เนาะหนาวหนาวอีหลีเนาะค่ะเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้อันกะพา นี่แหละก็บ่ได้มีบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดวิดีโออิหยังเนาะค่ะ มันเดี๋ยวฝนตกนำเนาะค่ะอากาศบ่ค่อยดีอ่าพอดีอ่า ถือโอกาสมาซื้อกับข้าว ก็เลยอ่าพากันจอด จอดเนาะค่ะพอดีเห็นท่าเรือก็เลยพากันจอดกับพ่อใหญ่นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ พาเพื่อนๆย่างเล่นย่างชม กันไปสักนิดสักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> ก็คือว่าเออมื้อนี้อันว่าอันมีหยังสิถามเพื่อนๆไหมคะเนาะ <laughs> อันนั้นอันอันน่ะ อันเฮ็ดวิดีโอแม่นบ่ค่ะเนาะ อันเฮ็ดวิดีโอ แต่ว่า บางเทื่อน่ะ อันมามามาเบิ่งวิดีโออันเองเนาะค่ะ บางเทื่อมานั่งเบิ่งวิดีโอเจ้าของ อันก็ <laughs> อันก็หัวเราะเจ้าของเนาะค่ะว่า เฮ็ดวิดีโอเว้าอยู่ผู้เดียว แล้วก็หัวเราะอยู่ผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียว หัวเราะอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ พาชมดอกไม้ข้างหลัง ดอกอีหยังดอกหอมหอมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เว้าอยู่ผู้เดียว หัวเราะอยู่ผู้เดียว คิดไปคิดมาก็คือคล้ายๆกับว่าเจ้าของเป็นคนบ้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้อง พี่น้องว่าคืออันบ่ฮะ อันถามแน่น <laughs> ยูทูบเบอร์ซุคนนั่นเคย ช่วงเฮ็ดวิดีโอใหม่ๆ เคยเคยเบิ่งวิดีโอเจ้าของบ่คะ เบิ่งวิดีโอเจ้าของแล้วก็ <laughs> นั่งหัวเราะเองเจ้าของเนาะว่าเอ้ย เฮาเป็นบ้ารึเป็นหยังน้อนี่เว้าแล้วก็หัวเราะอยู่ผู้เดียวก็มีแบบแบบนี้เนาะค่ะ บางเทื่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> เริ่มแจ้งออกนิดนึงแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังหนาวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศอยู่ทางยุโรปก็สิเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะเฮาก็ นี่แหละ แต่ว่าไปไสมาไสก็อย่าลืม เอาเสื้อใส่รถไปนำคันเนาะค่ะเนาะ เสื้อแขนยาวเพราะว่า คันสมมุติว่ามื้อหนึ่งอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่สี่รอบก็มีเนาะค่ะ แดดออกลมฝนตกหนาว โอ้ยเนาะค่ะ เปลี่ยนแปลง แบบ ตั้งโตบ่ทันเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะฮะ บางหนึ่งแดดออกอ่าบางหนึ่งอันนั้นหนาวนี่เห็นบ่ แดดแดดออกเบิ่งติล่ะแดดออกนิดนึงเนาะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยฝนก็ตกอีกเนาะค่ะเนาะ เว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็นอีกแล้ววันนี้ <laughs> เมียฝรั่งผีบ้า <laughs> เมียฝรั่งผีบ้าเว้าอยู่ผู้เดียว จั่งใดอันกะ วิดีโอนี้ก็น้อยๆเนาะค่ะบ่บ่หลายปานใดเนาะค่ะ อัน คันอันบ่ลงวิดีโอก็ย้านเพื่อนๆลืมกันเนาะค่ะ อันก็เลยพยายามที่สิเฮ็ดวิดีโอแล้วก็ลงเนาะค่ะเนาะ จั่งใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามซุคนแล้วก็ให้กำลังใจกันโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ ติดตามมาโดยตลอด จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย